สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการจัดอันดับและก็ตำแหน่งที่ จากการแข่งขันกีฬานะคะตามกีฬาสีต่างๆนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองนะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองกันเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้อ่ะเขาจะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองและสีฟ้า แล้วก็เหรียญจะมีเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง ทีนี้นะคะเวลาที่เราจะดูว่าใครสีไหนเป็นผู้ชนะเราจะดูจากจำนวนเหรียญทอง อ่าจำนวนเหรียญทองที่เขาได้รับนะคะใครที่มีจำนวนเหรียญทองมากที่สุด จะเป็นฝ่ายชนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเหรียญทองเท่ากันเราก็ต้องมาดูที่เหรียญเงินอีกว่าใครมีมากกว่าสำหรับที่เท่ากันนะคะ อ่ะ มาดูเหรียญเงินถ้าเหรียญเงินเท่ากันอีกก็จะมาดูที่เหรียญทองแดง อ่ะ เอาเป็นว่าการแข่งขันกีฬาที่จะหาผู้ชนะเราดูจากเหรียญทองเป็นอันดับที่หนึ่ง อ่ะ ถ้าเราดูแบบนี้ เด็กๆว่า สีไหนน่าจะได้ลำดับที่หนึ่งคะดูแค่เหรียญทอง สีไหนเอ่ย สีที่มีเหรียญทองมากที่สุดคือสี เหลืองน่าจะได้อันดับที่หนึ่ง สีเขียวเป็นอันดับที่ สองสีแดงและสีฟ้าเท่ากัน เรายังไม่รู้ว่าใครอันดับที่สามก็มาดูต่อค่ะ เหรียญเงิน แดงกับฟ้าก็เท่ากันอีก เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูเหรียญ ทองแดง เหรียญทองแดงตรงนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีฟ้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้น ใครจะเป็นผู้ได้ลำดับที่สามเอ่ย สีแดงมีมากกว่าเพราะฉะนั้นสีแดงต้องเป็นลำดับที่สาม และสีฟ้าเป็นลำดับที่สี่ เอาละค่ะ นี้เรามาดูว่าแต่ว่าการแข่งขันเขายังไม่เสร็จนะคะ รายการสุดท้ายเป็นการแข่งขันฟุตบอลสีเขียวได้เหรียญทอง สีเขียวได้เหรียญทองอ่า ทีนี้เด็กๆ เขาบอกสีเขียวได้เหรียญทองใช่ไหมคะเด็กๆวาดเหรียญทองเข้าไปเลยค่ะหนึ่งอัน อ่าวาดลงไปหนึ่งใช่ไหมคะ และเด็กๆระบายสีนะคะที่หนึ่งเหรียญทอง สีแดงได้เหรียญเงิน สีแดงได้เหรียญเงินสีแดงได้เหรียญเงินเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ เราก็วาดเลยค่ะ และตรงนี้เด็กๆก็ระบายสีเงิน ต่อไปสีเหลืองได้เหรียญทองแดงเหลือง ได้เหรียญ ทองแดงทองแดงอยู่นี่เราเพิ่มให้สีเหลืองอีกหนึ่ง แล้วก็ระบายสีทองแดงเลยนะคะอ่าระบายสีด้วย อ่า ทีนี้เรามานับใหม่ ถ้าเราดูจากแบบนี้สีเขียวกับสีเหลืองมีเหรียญทองเท่ากันใช่ไหมคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รายการสุดท้ายแล้วได้หกเหรียญเท่ากัน ถ้าเหรียญทองเท่ากันยังตัดสินไม่ได้ว่าใครได้ลำดับที่หนึ่ง เราต้องมาดูเหรียญ เงิน เหรียญเงินสีเขียวมีสี่ สีเหลืองมีสาม เพราะฉะนั้นคนที่ได้ลำดับที่หนึ่งคือสี เขียวนั่นเอง ถ้าเราดูจากแบบนี้นะคะ เข้าใจไหมคะเด็กๆ งงไหม อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่หนึ่ง สีเหลืองเป็นลำดับที่ สอง แล้วก็มาดูสีฟ้า สีแดงกับสีฟ้า มีเหรียญทองสี่เหรียญเท่ากัน ถ้าเหรียญทองเท่ากันคุณครูบอกแล้วให้ไปดูที่เหรียญเงิน เหรียญเงินสีแดงมีหนึ่ง มาช่วยคุณครูนับค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สีแดงมีเจ็ดค่ะ สีฟ้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีฟ้ามีหก เพราะฉะนั้นใครได้ลำดับที่สาม สีแดงหรือสีฟ้าคะ สี แดง เพราะว่ามีเหรียญเงิน มากกว่าสีฟ้า อ่ะ เขาบอกว่า จัดอันดับที่ของการแข่งขันกีฬาสีประจำปี โดยนับจำนวนเหรียญทอง ก่อน ถ้าเท่ากันให้พิจารณาจำนวนเหรียญเงินอ่าใช่ไหมคะตามที่คุณครูบอกและเหรียญทองแดงตามลำดับ ตามลำดับนะคะเด็กๆทีนี้เรามาดูค่ะ สี แดงได้อันดับที่สีแดงได้อันดับที่เท่าไหร่คะ อันดับที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ ได้อันดับที่เท่าไหร่คะสีแดง อันนี้หนึ่งสีเขียว สีเขียวกับสีเหลืองใช่ไหมคะ อ่ะเรามาดูก่อนทีนี้ เอาใหม่ เรานับค่ะหนึ่งสองสามสี่เหรียญทองมี สี่เหรียญ เหรียญทองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเหรียญ สีเหลืองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหรียญเท่ากัน สีฟ้ามีหนึ่งสองสามสี่สี่เหรียญ อ่า ทีนี้เห็นไหม สี่ หก หก สี่ ตัวเลขยังเท่ากัน ถ้าเท่ากันคุณครูบอกแล้วให้ไปดูที่เหรียญเงินค่ะ เอาเหรียญเงินมาตัดสิน ระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองว่าใครจะได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ อ่ะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เขียนเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ทีนี้เรามาตัดสินกันค่ะ สีที่ได้เหรียญทองมากที่สุดจะได้เป็นอันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสีเขียวมีหก สีเหลืองมีหก อ่า เราก็มาดูว่า เหรียญเงินของทั้งสองเหรียญของทั้งสองสีอันไหนมีมากกว่ากัน เหรียญเงินสีเขียวมีสี่ เหรียญเงินสีเหลืองมีสาม เพราะฉะนั้น ทีมที่ได้ลำดับที่หนึ่งควรจะเป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียว ลำดับที่สองคือ สีเหลือง ต่อมาเราจะมาหาลำดับที่สาม เด็กๆดู เมื่อกี้เรานับไปแล้ว เหรียญเงิน เออขอโทษค่ะ เหรียญทอง สีแดงมีสี่ สีฟ้ามีสี่ สี่กับสี่เท่ากัน ถ้าเหรียญทองเท่ากันต้องไปดูที่เหรียญเงิน เรามาดูที่เหรียญเงินค่ะ เหรียญเงิน อันนี้สีแดงมีเจ็ดเรานับไปแล้ว สีฟ้ามีหก เจ็ดกับหกอะไรมากกว่ากัน ถ้ามากจะเป็นผู้ชนะ เจ็ดกับหก เจ็ดมากกว่า เพราะฉะนั้นสีแดงต้องได้ลำดับที่สาม สีฟ้าได้ลำดับที่สี่ อ่า ทีนี้ให้เด็กๆมาเติมเลย สีแดงได้อันดับที่ นี่ที่เราคิดนะคะ สีเขียวได้อันดับที่ ตามด้านบนเลยนะคะ เด็กๆเอามาเติมนะคะ วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดแค่หนึ่งหน้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เด็กๆจำไว้ว่าการแข่งขันกีฬา ถ้าจะหาผู้ชนะนะคะ กีฬาสีนะคะ ถ้าจะหาผู้ชนะต้องดูทุกรายการทุกการแข่งขัน ทีมสีไหนที่ได้เหรียญทองจำนวนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเหรียญทองเท่ากัน เราต้องไปดูที่เหรียญเงิน อ่า เมื่อเด็กๆตอบคำถามตรงนี้เสร็จแล้ว เด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปงานอันนี้ส่งลงในอัลบั้ม อ่า วันนี้คณิตศาสตร์เราก็จะมีแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ เนี่ยตั้งใจนะคะนี่ คุณครูก็เฉลยไปแล้วแค่เด็กๆเติมนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงไปนะคะ แค่นี้เอง วันนี้คุณครูก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับคุณครูใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ต่อค่ะ สวัสดีค่ะ